안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของHANNIจาก NewJeans ครับในการเดินทางที่สนามบิน ล่าสุดเนี่ยมีการแชร์รูปออกมาแล้วก็คลิปวิดีโอด้วยนะครับเป็นคลิปที่HANNIแล้วก็ member ของ NewJeans นั้นกำลังยืนกอดกันอยู่กลางสนามบินนะครับโดยมีสื่อแล้วก็ทีมงานบอดี้การ์ดต่างๆเนี่ยรายล้อมเหมือนแบบดูแลความปลอดภัยของศิลปิน แล้วก็มีทั้งแฟนคลับแล้วก็สื่อเนี่ยมารอถ่ายรูปกันเพียบเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความไม่สบายใจนะครับว่าHANNIเป็นอะไรหรือเปล่าโดนอะไรไหมและคนที่กอดปลอบHANNIอยู่น่าจะเป็นมินจีโดย member คนอื่นๆในวงเนี่ยก็มีท่าทีที่แบบค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับ feel แบบว่าไม่รู้จะวางตัวหรือทำตัวยังไงดีเหมือนกัน แต่ว่ากอดกันสักพักหนึ่งเนี่ยHANNIก็เดินต่อได้ เหตุการณ์นี้ทำให้หลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงHANNIมากๆว่าเจออะไรน้องโดนอะไรที่สนามบินณเวลานั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บางคนเนี่ยบอกว่าดูเหมือนHANNIเนี่ยจะถูกโจมตีนะครับหรือว่าถูกด่าถูกพูดคำหยาบคายใส่จนทำให้แบบตกใจ แต่บางคนก็มองว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเหมือนมีคนพยายามจะยื่นสิ่งของให้กับHANNIโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว หรือพยายามจะไป touch นะครับไปจับตัวHANNIทำให้น้องเนี่ยตกใจมากๆ แล้วก็แบบเหมือนขวัญเสียอะไรประมาณนั้น เกิดอาการ panic ขึ้นมา แล้วก็มีคนแชร์คลิปมาด้วยนะครับว่ามีมือของคนคนหนึ่งเนี่ยพยายามจะยื่นไปที่ตัวของHANNIและจะมอบเหมือน feel แบบเป็นจดหมายให้ แต่ว่าHANNIตกใจมากๆเพราะจู่ๆเนี่ยก็โผล่เข้ามาใกล้ตัวHANNIมากเลย feel แบบยื่นมือแทรกเข้ามาจากทีมบอดี้การ์ดอีกทีแบบอีกนิดเดียวคือจะแตะตัวน้องได้แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนว่าHANNIจะออกมาอัปเดตให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังกันแล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ประมาณว่าตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกดีแล้วสบายดีแล้ว และขอโทษจริงๆที่ทำให้พวกคุณทุกคนนั้นต้องกังวล แล้วก็บอกว่าสนุกมากๆ ดีใจทุกโอกาสทุกครั้งเลยที่จะได้เจอกับเหล่าบันนี่แต่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้อึดอัดหรือว่าเกิดอันตรายขึ้นมา อยากให้ทุกคนนั้นรู้สึกสบายใจที่เจอกัน ไม่รู้สึกเร่งรีบ หรือว่าไม่รู้สึกรีบร้อนจนทำให้เกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ขึ้น สุดท้ายก็อยากฝากให้ทุกคนเลยนะครับที่จะมาเจอกันที่สนามบินเนี่ยอยากให้ระมัดระวังตัว แล้วก็ feel แบบว่าคำนึงถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเยอะๆ ไม่อยากให้ใครต้องได้รับบาดเจ็บ ไม่อยากให้มีคนล้ม หรือว่าถูกผลักไปมาเหมือนในวันนี้อีก เพราะว่าคนเนี่ยเบียดเข้ามาหา NewJeans กันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานทีมงานหรือว่า member ก็ตามHANNIบอกอยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันด้วย แล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่ทำให้ไม่สบายใจในวันนี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับHANNIที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ 안녕.